สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ อ่ะ ไปไหนซะละ <laughs> ถอยไปไกลเลย ซื้อน้ำมันหน่อยนะครับ มีคนถามว่าพี่สัน เอาน้ำมันไหนเติมรถใน หนึ่งถัง สองถัง สามถัง เดี๋ยวเอาอีกสักถังดีกว่า
รอไปใส่น้ำมันเครื่องซะแล้วว่าถังเนี่ย
ได้แค่ถังเดียว รถมาแล้ว นึกว่าแต่รถขายน้ำ <laughs> ป๋าวันนี้ลิตรเท่าไหร่
เนี่ยนะ รู้มา
30เท่าไหร่นะ
26
30.26อ๋อ 30 บาท 26 สตางค์ มีพอไหมเนี่ย
ไร
จะหมดหรือยัง
อันนี้ของป้า
<laughs> เราคอยดูว่า สองถัง 200 ลิตรกับอีกหนึ่งกระติกนะครับ ว่า จะหมดไปเท่าไหร่นะครับ น่าจะหลาย พันอยู่นะ ทางด้านยางปืนใหญ่คู่ก็ ตอนนี้มีของเลยนะครับที่ร้านเสี่ยน็อตนะครับลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าที่พิสันก็ได้นะ ขายดีมากนะครับ ยางเก้าก็มี นี่ลอยเอาไปลุยมาเมื่อวานแหม คนด่าเต็มเลยบอกมันไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเอาล้อเหล็กไปให้ดูว่ามันจะกลมเป็นลูกขนุนหรือเปล่านะครับ
12,100
อันนี้คือสองถัง
ครับ
สองถัง 12,100
ครับ
4 บาทลดเหรอหรือคิดเต็ม
<laughs>
<laughs> ส่งของทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกมูเล่นะครับ มูเล่กึ่ง COD อันนี้น่าจะเป็นพวก หัวฉีดนะครับ หัวฉีดแต่ง หัวฉีดเดือนหอบ 3 กล่อง 4 กล่อง อันนี้เป็นชุดเกาะ ZT นะครับ ไปชัยนาท อันนี้ไปอุดร นครสวรรค์ สารคาม พิจิตร อันนี้ไป อุตรดิตถ์ อันนี้ไป บุรีรัมย์นางรองโอ้ไปบ้านผมเลยนะเนี่ย อันนี้ไปชัยนาทกล่องใหญ่ ก็ไปทั่วประเทศนะครับ ขายดีมาก <laughs> นับเงินนะครับ ไอ้โห คนขายน้ำมันนี่รวยนะครับ ผ่านไปแล้ว100 ลิตร ฮะ
ในเต็นท์ไม่มีน้ำมันใช่ไหม
ไม่มี ครับ เท่าไหร่
908 บาท
เท่าไหร่ครับ
908 บาท
908 บาท
908 บาทของผม908 บาท
อะไรมันหล่น
อะไรหล่น <laughs> อ๋อครับ908 บาท
ครับ
30รู้ได้ไงมัน30 ลิตรพี่
พอดีผมเติมประจำ
เหรอ
<laughs>
<laughs>
เพราะว่าแกลลอนในที่ปั๊มจะมีขายแกลลอน 30 ลิตรเป็น
อืม อ๋อในปั๊มจะมีขายใช่ไหม
แกลลอนน้ำยาล้างรถนะ
อ๋อ ตัดแล้วนะครับ
เป็นแกลลอนน้ำยาล้างรถ
ตัดแล้ว ร้อยเท่าไหร่วะเนี่ย180เต็มก่อนนะมันมีน้ำมันคาในถังอยู่ มันน่าจะหมดอยู่มั้ง
หมด
เพราะว่าอันนี้มัน
อันนี้ไม่มีแล้ว
200 ลิตรกว่าเนาะ มัน
มันเครื่องแกลลอนเยอะแยะ
ครับ
มันก็ใส่นู่นก็ได้
ครับ <laughs> ล้นอีก เติมในรถก็ได้ <laughs> ดีมากครับมีปั๊มน้ำมันเคลื่อนที่ ผมว่าบางจังหวัดนี่ยังไม่มีนะครับอย่างบุรีรัมย์ที่บ้านผมนี่ยังไม่มีนะ ออกไปซื้อน้ำมันต้องออกไปในตัวอำเภอนะครับถ้าเกิดว่าซื้อปั๊มแถวบ้านก็ถ้าซื้อเยอะๆก็ไม่ไหวนะครับ แพงมาก สำหรับน้ำมันที่ซื้อไว้นี่คือว่าจะเอาไปใส่รถย่ำนานะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนที่ดึงน้ำให้ข้าวโพดแล้วคราวนี้จะใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ เพราะว่ามีไฟเข้าถึง แล้วก็จะประหยัดกว่านะครับแต่รถย่ำนามันใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ต้องมีวิวัฒนาการ <laughs> รถย่ำนาไฟเป็นไฟฟ้าขับลงน้ำพอดีแล้วไฟช็อตตายนะครับ นี่รถพ่อตานะครับ สักที15เสือท่อซิ่งนะครับ ก็ ใกล้จะเข้าฤดูกาลแล้วนะเพราะว่าช่วงพฤษภาเนาะ งานเยอะนะครับสำหรับงานรถย่ำนานะครับ แถวนี้ ก็บางเจ้าเขาก็ยังลงข้าวโพดกันอยู่นะครับก็เลย ยังเบาๆสักหน่อย ถ้าช่วง พฤษภาแน่นอนนะครับเยอะแน่นอนงานย่ำนานะครับ ถังน้ำมันตัวนี้ให้ฟรีนะ ท่านใดจะเอาไปใช้ โอ้หนักเป็นถังสแตนเลส ต้องเอาไปเชื่อมนี้นะครับผม เชื่อมนี้นี่ขามันหลุด นะเป็นถังยันมา150ผมเปลี่ยนออกจากตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้แตกไม่ได้รั่วอะไรนะ ท่านใดจะเอาไปใช้ก็เอาไปเลยนะครับ ออกค่าส่งเองนะหรือมาเอาที่บ้านก็ได้ มีอะไรให้ฟรีอีกเดี๋ยวคนชอบของฟรี เดี๋ยวผมหาดูก่อน ของฟรีของฟรี <laughs>
ไม่หมด
ไม่หมดไงเหลือกี่ลิตร
10 ลิตร
10 ลิตรเหรอ389
เราก็เนี่ย
ครับเนี่ยมันมีกระติกเนี่ย อันนี้ได้6อันนี้อีก
เอากะลอนละ5พอเดี๋ยวมีลำบาก
ครับครับ อันนี้ก็ใช่ครับ ผมก็เอาแค่กระติกเดียวเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ออกนะครับ รถย่ำนาไม่มีด้วยเรื่องของเรื่อง สงสัยปีนี้จะได้ใช้ลุงเพชรนะครับย่ำนา สยามก็ไม่ได้ขายนะครับเอามาไว้ อันนี้แหละเผื่อไว้ย่ำนาแต่ว่าผมยังไม่มีล้อเนาะแต่อาจจะต้องเอาลุงเพชรไปย่ำนาเพราะว่านก ผมส่งไปทำ4x4แล้วอ่ะ น่าจะได้รถประมาณสิ้นเดือนนะครับนี่เหลือแต่หาง ล้อบางโคนก็ขายทิ้งไปหมดแล้วนะครับ กระติกเดียวก็เพียงพอแล้วผมไม่ค่อยได้ออก วันละ10 ลิตร สำหรับยำนา กระติกก็ได้แค่2 วันก็หมดแล้วนะกระติก30 ลิตร270 400ต่อ430โอเค430พอดีเลยนะครับ430ก็จะกลับว่าหมื่น ประมาณ 13,000นะครับเมื่อกี้นะ ของผม908 บาทของพ่อตาหมื่น เท่าไหร่วะเมื่อกี้12,000ป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เตรียมตัวนะครับไว้รับจ้างย่ำนานะครับ ยังดีที่มีรถน้ำมันมาส่งที่บ้านนะครับผม แหมขายเขารถน้ำมัน <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ